สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะไปเที่ยวกันนะคะ นี่เพื่อนร่วมทางของเราค่ะ
Okay.
เราจะไปเที่ยวที่ไหนคะคุณ จะไปเที่ยวปากช่องนะคะ ถามเองตอบเอง ฝนตกตลอดทางเลยค่ะทุกคน เราจะถึงแล้วนะทุกคน เป็นไงคนขับรถ นานมากเลย ฝนก็ตกตลอดทางนะคะทุกคน บรรยากาศก็แบบว่า ไม่เป็นใจ เดี๋ยวเจอกันที่รีสอร์ทนะคะทุกคน
Okay.
ถึงแล้วค่ะทุกคน วิวดีมากเลย เราถึงแล้ว เป็นไงบ้างคะคนขับ เหนื่อยไหมคะ <laughs> เต็นท์กระโจมเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน มีแอร์ให้นะคะ แล้วก็เก้าอี้ ประมาณนี้ค่ะ
มันปิดหมดเลยอะ
มีราวเสื้อผ้าให้ บรรยากาศก็น่านอนค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้าที่พักแล้วนะคะ บรรยากาศฝนตกทั้งวันค่ะทุกคน อยากจะถ่ายวิวให้ดูแต่ว่า
ก็มันกลางเย็น
รอไปถ่ายพรุ่งนี้เช้านะคะ ตอนนี้เราก็จะนอนหลับพักผ่อนรอกินหมูกระทะตอนเย็นนะคะ
Okay.
ค่ะ แล้วก็รอกินหมูกระทะนะคะทุกคน บรรยากาศก็เหมือนเดิมค่ะ ฝนตก นี่บรรยากาศ ฝนตกค่ะ หมูกระทะกันจ้า ค่ะแล้วก็กินหมูกระทะอิ่มแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปอาบน้ำนอนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บรรยากาศเต็นท์เราก็ เป็นแบบนี้นะคะ มีเต็นท์เราเต็นท์เดียวนะคะ เหงามากเลย บรรยากาศร่มรื่นสงบเงียบนะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ เราจะมาถ่ายวิวให้ดูค่ะ Morning ค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปดูวิวข้างนอกนะคะ ลมแรงมากเลย นี่ดู ดูเต็นท์ ดูลมข้างนอกแรงมากค่ะทุกคน สดชื่นมากค่ะ <laughs> ตอนเช้า เออ เนาะดูดิ ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็รอทานข้าวเช้านะคะ เราก็จะเช็คอินกลับแล้วนะคะ บรรยากาศที่นี่ดีมากเลยค่ะ ดูด้านหลังนะคะ สดชื่นมากเลย เย็นๆ กินข้าวเช้ากันค่ะทุกคน
Okay.
ข้าวเช้าของเราจะเป็นข้าวต้มนะคะ แล้วก็ขนมปังปิ้งนะคะ ค่ะ แล้วก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราไปเจอกันที่ไร่ทองสมบูรณ์นะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอฝูง เราเจอฝูงวัวนมนะคะทุกคน อืม ไปแล้ว เยอะมากเลย
เนี่ย ปัญหาเกิด
<laughs> โอ้ย ชนตัวนี้ เฮ้ย
ทางขึ้นเขาด้วย
ใช่
ไปเลยเหรอหรืออะไรวะ
อืม ไปเลย เข้าผิดนะ
อะไรวะ
เองไม่ตรวจบัตรให้เขา เขาไม่ตรวจบัตรเหรอ เองเข้ามาเลย
ไม่รู้
อ๋อนั่นไงทางเข้า โอ้หาที่จอดรถ
อะไร
หาที่จอดรถ โอ้มีคนมาด้วย นี่จอดตรงนี้ หน้ากันขาว ค่ะ เราก็ถึงแล้วนะคะ ไร่ทองสมบูรณ์ค่ะ เราจะไปดูด้านในกันนะคะทุกคน ตื่นเต้นมากเลย นี้เราก็ถึงไร่ทองสมบูรณ์นะคะทุกคน นี่ทางเข้าเราค่ะ อยู่ใกล้ๆเอง
มีมีม้าด้วยดีมากเลย ขี่ม้าปะ
ไม่เอาเดี๋ยวตกม้า
ไม่ตกหรอก
เราจะเล่นอะไรดีลำไย
อยากเล่นนั้นน่ะแต่ว่า แล้วขับขี่มีแต่ว่าอยู่ที่รถอะ
เราจะเล่นเครื่องเล่นอะไรยังคิดไม่ออกเลยค่ะทุกคน ต้องรอดูนะคะ
Okay.
สรุปนะคะเราจะเล่นรถบักกี้กันนะคะทุกคน
ดูทางดิ
ดูทาง โอ้โห จะรอดไหมนะ จะรอดหรือเปล่านะ ฉันจะรอดไหม ว้า อดเล่นค่ะ ดูถนนนะ ดูถนนนะ ถนนฝนตก ถนนฝนตก
ลื่นลื่นแล้วไงก็รถมันลุยอะ
โอ้โห เขากลัว เราได้รับความอันตรายไง เราต้องปลอดภัยไว้ก่อน ใช่ไหมทุกคน จะเล่นอะไร เล่นอันนี้ก็ได้
ขี่ตรงนี้เอง
ตามสนามนี่นะ
อืม
ไปดิ สรุปเราเล่นรูทนะคะทุกคน เฮ้ย จะรอดไหม ไม่รอดก็ต้องรอด จะเล่นรูท
อยู่นะเนี่ย
สนุกไหม
ดูดิ
เบรก อยากถ่ายมากเลย เราเล่นแล้วมันมาก มันมากค่ะทุกคน
ก็สนุกอยู่เด้ออันเนี้ย
เนาะ
มันต้องปล่อยเลย
ข้าก็กลัวเนาะ บ๊ายบาย
อือฮึ
เฮ้ย ชนนะ
นั่งแถวเนี่ย
โอ้ย เสียวไหมจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรมันไม่เสียวอ่ะ
เสียวไหมคะ
เขาลืมแล้วอ๋อเขามีตรงนี้
โอ้ ค่ะทุกคนนี่เราก็ถึงแล้วนะคะ โอ้ข้างบนหัวเราเห็นไหม สวยมากเลยวิว เราก็จะกลับกันแล้วนะคะ ตอนนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ฝนไม่ตก มีครึ้มๆนิดหน่อยนะคะ เราเล่นกิจกรรมของทางไร่นะคะ ก็จะเป็นรูท นะคะ ก็สนุกดีค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้นะคะ เราก็จะลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Love that I will bleed. I don't know where I belong. I don't know where I went wrong. But I can write a song. I belong with you. You belong with me, my sweetheart.